ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก สบายดีท่านผู้ฟังที่ฮัก วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยกับอาจารย์ชลชาติภูวงศาในรายการภาษาลาว ชุดสบายดีเวียงจันทน์นะครับ และลูกศิษย์ที่น่ารักของผม ท่านก็รออาจารย์อยู่นะเมื่อไหร่จะมาอัดรายการนะครับ ก็อยากจะมาเรียนภาษาลาวด้วย และวันนี้ท่านก็มานั่งยิ้มหวานอยู่ข้างๆของคอยแล้ว ต้องแปลไหมครับท่านผู้ฟังเอาแปลก็ได้ วันนี้ท่านก็มานั่งยิ้มหวานอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับ สบายดีอาจารย์พนอ
สบายดีอาจารย์ชลชาติ สบายดีคุณผู้ฟังที่ฮัก
นี่แหละครับสำเนียงภาษาลาวต้องเป็นแบบนี้นะครับ
เริ่มเหมือนแล้วใช่ไหมคะ
เหมือนแล้วครับ
เหมือนแล้วนะคะ คุณผู้ฟังก็เหมือนกัน
ครับ
ดิฉันคิดว่าคุณผู้ฟังหลายท่านนะคะ ก็ ว่าวถือ
แม่นแล้ว
นะคะ ออกเสียงได้ไพเราะ แล้วก็น่าจะไปเที่ยวกับอาจารย์ชลชาติด้วยกัน
ใช่ครับ
ชวนอีกแล้ว นะคะ ชวนไปเที่ยวสปป.ลาวด้วยกัน
ครับ แต่ตอนนี้นะครับ เรามาเที่ยวกันแบบภาษาลาวไปก่อน
ก็ต้องพูดภาษาให้เก่งๆก่อน
ใช่
เวลาข้ามไปฝั่งกันนู้น จะได้แหมพูดกันอย่างมีความสุข
ครับ
ถึงเราจะฟังภาษากันรู้เรื่อง แต่ถ้าเราสามารถสื่อสารภาษาของกันและกันได้
กันและกันได้ใช่
จะยิ่งดีขึ้น
แน่นอนครับ
ค่ะ
นี่เป็นเสน่ห์ของการสนทนาด้วยนะครับท่านผู้ฟัง
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้อาจารย์จะสอนเรื่องหยัง
วันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เรื่องของเจ้าเฮ็ดเวียกหยัง เจ้าเฮ็ดเวียกหยัง
อ๋อ คุณทำงานอะไรครับ
ใช่
เป็นงานเป็นการมากขึ้น
ครับผม
ค่ะ เจอหน้ากันบางครั้งนะคะ การติดต่อสื่อสาร ก็จำเป็นที่จะต้องทราบสถานะของผู้ที่เราจะต้องติดต่อสื่อสารด้วย
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการทำงาน
ครับ
นะคะ เชิญพบกับบทสนทนาต่างๆ ที่อาจารย์ชลชาติเตรียมมาให้เราค่ะ
ครับผม
สถานีวิทยุศึกษา
เอาละครับท่านผู้ฟังวันนี้ คุณทำงานอะไร เป็นประโยคตัวอย่างบทสนทนาในภาษาลาวที่ผมได้เตรียมมาฝากท่านผู้ฟัง เผื่อว่าท่านผู้ฟังต้องการเอาประโยคเหล่านี้ไปใช้สนทนาในชีวิตประจำวัน ความจริงเป็นอย่างไรนั้น ท่านผู้ฟังก็สามารถไปปรับให้ถูกต้องตามสถานการณ์จริงได้ครับท่านผู้ฟัง
ซึ่งได้ใช้กันแน่นอนทุกคนจริงๆค่ะ
ครับ
สำหรับเรื่องนี้
ครับผม
ค่ะ
บทสนทนานั้นผมก็จะแยกเป็นตอนๆนะครับ ประโยคแรก เจ้าเฮียนหนังสือหรือเฮ็ดเวียกแล้ว เจ้าเฮียนหนังสือหรือเฮ็ดเวียกแล้ว ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณยังเรียนหนังสืออยู่ หรือว่าทำงานแล้ว
ครับผม
เฮ็ดเวียกจำได้ไหมคะ อาจารย์สอนแล้ว
ก็คือทำงาน
ทำงานนะคะ
ครับ คำว่า หรือภาษาลาวใช้ หอห่าน
หอห่าน
ลอลิง สระอือ ก็คือ หรือ
ค่ะ
ส่วนภาษาไทยนั้นใช้หอหีบ
รอเรือ
สระอือ
หรือ
หรือนะครับ
ค่ะ ค่ะ เชิญประโยคต่อไปค่ะ
ครับ คำตอบก็คือ ข้อยกำลังเฮียนอยู่มหาวิทยาลัย ข้อยกำลังเฮียนอยู่มหาวิทยาลัย แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย
ครับ ประโยคถัดไป เจ้าเฮียนวิชาหยัง เจ้าเฮียนวิชาหยัง แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณเรียนวิชาอะไร
ครับ
แต่ว่าดิฉันจะถามอาจารย์ชลชาติว่า แปลตามตัวแปลแบบนี้
ครับ
จริงๆแล้วจะหมายถึงเรียนสาขาอะไรหรือคณะอะไรแผนกอะไรหรือเปล่าคะ
คำนี้นะครับ วิชาหยัง ภาษาลาวนั้นสามารถถามถึงคณะได้ด้วย หรือจะระบุคณะไปก็ได้ว่าคุณผิดเจ้าเฮียนคณะหยังนะครับ
อ๋อค่ะ คือจะใช้คำว่าวิชาก็ได้
ครับ วิชานี้ก็คงจะหมายถึงวิชาชีพนะครับ
วิชาชีพ อ๋อ แผนกอะไรสาขาอะไร
ครับ ครับ
เช่น พาณิชย์ ท่องเที่ยว การโรงแรม เครื่องกล วิศวะ ครู
ครับ
ใช้คำว่าวิชาแทนก็ได้หรือจะใช้คำว่าคณะก็ได้
ได้ครับ ครับผม
ค่ะ
คำตอบก็คือ ข้อยเฮียนการท่องเที่ยว ข้อยเฮียนการท่องเที่ยว แปลเป็นไทยก็คือ
ผมเรียนการท่องเที่ยวเห็นไหมคะ ตรงเลยค่ะ
ครับ เจ้าสิเฮียนจบเมื่อใด เจ้าสิเฮียนจบเมื่อใด แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
แล้วคุณจะเรียนจบเมื่อไหร่ล่ะ
ครับ ประโยคถัดไปนะครับท่านผู้ฟัง ข้อยสิเฮียนจบศกเฮียนนี้แล้ว ข้อยสิเฮียนจบศกเฮียนนี้แล้ว แปลเป็นไทยก็คือ
ซกนี่น่าจะพศ
ปีการศึกษา
ปี อ๋อ
ครับ
ซกเฮียน ก็คือปีการศึกษา
ครับผม
ใช่ไหมคะ เพราะนั้นผมจะเรียนจบปีการศึกษานี้แล้วครับ
ครับ
นะคะ ศกเฮียนปีการศึกษา
ครับผม ครับ ประโยคถัดไป เจ้าสิเฮียนต่อปริญญาโทเลยบ่ เจ้าสิเฮียนต่อปริญญาโทเลยบ่แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
แล้วคุณจะเรียนต่อปริญญาโทเลยไหม
ครับ มาฟังคำตอบนะครับ บ่ ข้อยคิดว่าสิซอกเวียกเฮ็ดก่อน พอมีเงินแล้วค่อยเฮียนต่อ บ่ ข้อยคิดว่าสิซอกเวียกเฮ็ดก่อน พอมีเงินแล้วค่อยเฮียนต่อ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ไม่แหละครับ ผมคิดว่าจะหางานทำก่อน
ครับ
เอาไว้มีเงินแล้วค่อยเรียนต่อ
ประโยคถัดไปครับ เจ้าสิเฮ็ดเวียกหยัง เจ้าไปสมัครไว้แล้วบ่ เจ้าสิเฮ็ดเวียกหยัง เจ้าไปสมัครไว้แล้วบ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
แล้วคุณจะทำงานอะไรล่ะ ไปสมัครไว้หรือยัง
ครับ มาฟังคำตอบนะครับ ยังเทื่อ ข้อยรับใบประกาศก่อน ยังเทื่อ ข้อยรับใบประกาศก่อน หมายถึง
ยังเลยครับ ผมรอรับใบปริญญาบัตรก่อน
ครับผม
หรือถ้าจะพูดสั้นๆก็คือ ยังเลยครับ ผมรอรับปริญญาก่อนครับ
ครับ
ใบประกาศของเขาพูดสั้นๆเลยนะคะ แต่ของเราถ้าจบปริญญาตรีนี่ต้องปริญญา
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
คำว่าใบประกาศนะครับ ในภาษาลาวนั้นใช้ได้ทุกระดับ
ทุกระดับ
ครับ
จะระดับไหนก็ประกาศหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป ก็ดีคือกัน แล้วเจ้ามักเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยัง ก็ดีคือกัน แล้วเจ้ามักเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับหยัง ประโยคนี้หมายถึง
ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วคุณชอบทำงานเกี่ยวกับอะไรล่ะ
ครับ คำตอบก็คือ ข้อยจบการท่องเที่ยว แต่ถ้าได้เวียกที่มีโอกาสก้าวหน้า ข้อยก็สิเฮ็ด ข้อยจบการท่องเที่ยว แต่ถ้าได้เวียกที่มีโอกาสก้าวหน้า ข้อยก็สิเฮ็ด ประโยคนี้หมายถึง
ผมจบการท่องเที่ยว แต่ถ้าได้งานที่มีโอกาสก้าวหน้า ผมก็จะทำ คุณผู้ฟังคะนี่คือตัวอย่าง
ใช่ครับ
นะคะ ต้องไปปรับประยุกต์ต่อ
สถานีวิทยุศึกษา
ครับท่านผู้ฟังทีนี้มาดูบทสนทนาตอนที่2นะครับ
ค่ะ
ว่าเนื้อหาตอนที่2นั้นจะเหมือนตอนแรกหรือเปล่านะครับ
สถานการณ์จะเปลี่ยนไปหรือไม่นะคะเพราะว่าในเรื่องของการทำงาน
ใช่ครับ ครับ
มันจะมีสถานการณ์ต่างๆเข้ามาให้เราต้องตอบโต้
ครับผม
เยอะแยะมากมายนะคะ จะได้นำไปเลือกใช้ได้ตามโอกาสต่างๆค่ะ
ครับ ประโยคแรกก็คือ เจ้าสมัครเวียกหยังไว้แด่ เจ้าสมัครเวียกหยังไว้แด่ ประโยคนี้หมายถึง
คุณสมัครงานอะไรไว้บ้าง
ครับ คำตอบก็คือ โอ้ ข้อยส่งใบสมัครไปบริษัทต่างๆ ตั้งหลายบ่อน โอ้ ข้อยส่งใบสมัครไปบริษัทต่างๆ ตั้งหลายบ่อน หมายถึง
โอ้ผมส่งใบสมัครไปบริษัทต่างๆมากมายเลยครับ
ครับ
หรือตั้งหลายที่นะครับ
ครับ
หลายบ่อนอย่าลืมนะคะบ่อนตัวนี้หมายถึงที่
ที่ ครับ
ค่ะ
ประโยคถัดไป บริษัทประเภทใดที่เจ้าสมัครไป บริษัทประเภทใดที่เจ้าสมัครไป
บริษัทประเภทไหนบ้างล่ะที่คุณสมัครไป
ครับผม
นะคะ
คำตอบก็คือ โรงงาน โรงแรม บริษัทนำเข้า และบริษัทส่งออก โรงงาน โรงแรม บริษัทนำเข้า และบริษัทส่งออก
คุณผู้ฟังแปลได้หมดเลย
ครับ
เพราะมันก็แค่แปลว่าโรงงาน
ครับ
โรงแรม
ครับ
บริษัทนำเข้า
ครับ
และบริษัทส่งออกค่ะ
ครับ ง่ายเนาะอาจารย์
ค่ะง่ายเพราะว่าเป็นคำที่ใกล้เคียงกันมากๆ
ใช่ เพียงแต่เปลี่ยน
เสียง
ครับ
สำเนียง
จากฮอนกฮูกเป็นรอเรือในภาษาไทย
ค่ะ ของลาวก็ฮอนกฮูกใช่ไหมคะ
ฮอเฮือน
ฮอเฮือนแน่เรากำลังจะแอบแซว
ครับ ครับผม
เพราะฮอนกฮูกคือคนไทยนะคะแต่ภาษาลาวเนี่ยใช้ว่าฮอเฮือน
ครับ ฮอเฮือน ครับผม ประโยคถัดไป ถ้าเจ้าได้เฮ็ดเวียกอยู่ห่างไกลจากบ้านล่ะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าเจ้าได้เฮ็ดเวียกอยู่ห่างไกลจากบ้านล่ะ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใด ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ถ้าคุณได้ทำงานที่ไกลบ้านคุณล่ะคุณจะทำยังไง
ครับผม คำตอบก็คือ ถ้าเลือกได้ ข้อยก็อยากอยู่ใกล้ครอบครัวของข้อย ถ้าเลือกได้ ข้อยก็อยากอยู่ใกล้ครอบครัวของข้อย ประโยคนี้หมายถึง
ตอบไม่ตรงคำถาม
ครับ
นะคะเลี่ยงเนี่ยเขาเรียกว่าเลี่ย
ครับ
งไม่ตอบตรงๆถ้าเลือกได้ผมก็อยากอยู่ใกล้ครอบครัวของผม
ครับผม ครับผม
นี่พูดเหมือนกับถูกสัมภาษณ์ตอนสมัครงานเลย
<chuckles>
ตอบตรงๆอาจจะเสียคะแนนใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เลยต้องแบ่งรับแบ่งสู้แต่ก็แสดงความจริงใจในการตอบ
ครับ ครับผม
นะคะอันนี้ก็คือเวลาที่คุณผู้ฟังจะต้องไปใช้ในการสัมภาษณ์จริงๆเนี่ย
ครับ
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องพิจารณาให้ดีนะคะว่า ผู้สัมภาษณ์เราเนี่ยเขาเจตนาอะไรต้องการคนแบบไหน
ครับ ครับผม
เพราะว่ามันอาจจะมีรายละเอียดที่เราควรจะศึกษาในคุณสมบัติที่เขาประกาศรับสมัครไว้ก่อน
ครับ ครับผม
จะได้ตอบได้ตรงหรือใกล้เคียงกับคุณสมบัติที่เขาต้องการ
แม่นแล้ว
นะคะ
นะครับ ครับประโยคถัดไป เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดถ้าเจ้าซอกเวียกบ่ได้ เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดถ้าเจ้าซอกเวียกบ่ได้ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ
คุณจะทำยังไงถ้าคุณยังหางานไม่ได้
ครับ
คำว่าซอกก็คือ
หา
หานะคะ
เวียกก็คือ
งาน
งาน ครับผม ประโยคคำตอบก็คือ ถ้าบ่ได้ ข้อยก็สิไปซอกสมัครบ่อนอื่น ได้เฮ็ดเวียกหยังข้อยก็สิเฮ็ด ถ้าบ่ได้ ข้อยก็สิไปซอกสมัครบ่อนอื่น ได้เฮ็ดเวียกหยังข้อยก็สิเฮ็ด ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ถ้ายังไม่ได้ ผมก็จะไปสมัครที่อื่นก่อน ได้งานอะไรผมก็จะทำ
ครับ ไม่เลือก
ก็คือไม่เลือกหนักเอาเบาสู้ไว้ก่อน
ครับ ใช่
นะคะ
ประโยคถัดไป ดีแล้วที่เจ้ามีความพยายาม และบ่เลือกเวียก ดีแล้วที่เจ้ามีความพยายาม และบ่เลือกเวียก ประโยคนี้หมายถึง
ดีแล้วที่คุณมีความพยายามแล้วก็ไม่เลือกงาน
ครับผม ประโยคถัดไปนะครับ ข้อยคิดว่า ขอให้เป็นเวียกสุจริต ข้อยเฮ็ดได้ทั้งนั้น ข้อยคิดว่า ขอให้เป็นเวียกสุจริต ข้อยเฮ็ดได้ทั้งนั้น ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมคิดว่าถ้าเป็นงานสุจริต ผมทำได้ทั้งนั้น
ครับผม
หรือขอให้เป็นงานที่สุจริต ผมทำได้ทั้งนั้น
ครับ
นี่เท่ากับว่าเป็นบทสัมภาษณ์เลยนะคะ
ครับ เป็นบทสัมภาษณ์ก็ได้ หรือจะเป็นบทสนทนาก็ได้นะครับ
ก็เลือกใช้เอานะคะ
ระหว่าง ครับ
แต่ว่าภาษาลาวก็ใช้คำพื้นๆเช่นนี้
ครับผม
ภาษาไทยอาจจะมีคำแปลที่มากขึ้นเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
นะคะ
เพราะว่าภาษาไทยนั้นมีหลากหลาย
มีคำมากมาย
ครับ ให้เลือกใช้นะครับ
นะคะ หนึ่งคำมีหลายความหมาย
ครับ
หรือคำที่มีความหมายเดียวเนี่ย มีคำให้เลือกเหมือนกันเยอะเลย
ครับ
สถานีวิทยุศึกษา
มาดูบทสนทนาตอนที่ 3 นะครับ
ตอนที่3ค่ะ
ครับว่าเนื้อหาในตอนที่ 3 จะเป็นอย่างไรนะครับ ประโยคแรก บ่ได้เจอกันโดนแล้ว เวียกงานเป็นแนวใด บ่ได้เจอกันโดนแล้ว เวียกงานเป็นแนวใด แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ไม่ได้พบกันตั้งนานแล้ว การงานเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
นะคะ การงานหรือว่างานเป็นยังไงบ้าง
ครับ
ค่ะ
ประโยคคำตอบก็คือ ก็ดี ได้เฮ็ดเวียกที่มัก และหัวหน้าก็ใจดี ก็ดี ได้เฮ็ดเวียกที่มัก และหัวหน้าก็ใจดี ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ก็ดีครับ ได้ทำงานที่ชอบ แล้วหัวหน้าก็ใจดี
ประโยคถัดไปนะครับ เฮ็ดเวียกอย่างเดียวหรือเฮียนไปนำ เฮ็ดเวียกอย่างเดียวหรือเฮียนไปนำ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ทำงานอย่างเดียวหรือว่าเรียนไปด้วยล่ะ
ครับ คำตอบก็คือ ข้อยกำลังเฮียนต่อปริญญาโท ข้อยกำลังเฮียนต่อปริญญาโท แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมกำลังเรียนต่อปริญญาโทครับ
โอ้โห
ไม่ยอมตอบอีกนะว่างานสองอย่าง
ครับ
<laughs> คือไม่ยอมตอบว่าทั้งทำงานแล้วก็เรียนไปด้วย
ทำงานแล้วก็ ใช่
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ
ครับผม ประโยคถัดไปนะครับ ข้อยดีใจนำที่เจ้าประสบความสำเร็จ ข้อยดีใจนำที่เจ้าประสบความสำเร็จ ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมดีใจด้วยนะ ที่คุณประสบความสำเร็จ
ครับ ประโยคถัดไป ขอบใจหลายๆ และเจ้าเด้เฮ็ดเวียกหยังอยู่ ขอบใจหลายๆ และเจ้าเด้เฮ็ดเวียกหยังอยู่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ขอบคุณมากๆครับ แล้วคุณล่ะ ทำงานอะไรอยู่
ครับ ทีนี้จากเป็นผู้ถามนะครับ ก็เป็นผู้ตอบบ้างนะครับ ครับท่านผู้ฟังมาฟังประโยคถัดไปนะครับ ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคาร ข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ธนาคาร ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
ผมทำงานอยู่ที่ธนาคารครับ
ครับท่านผู้ฟังมาดูประโยคถัดไปนะครับ เจ้าเป็นพนักงานธนาคารแม่นบ่ เจ้าเป็นพนักงานธนาคารแม่นบ่ แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
คุณเป็นพนักงานที่ธนาคารใช่ไหม เอ๊ะ ทำไมต้องถามซ้ำก็ทำงานที่ธนาคารอยู่แล้ว
นั่นน่ะสิ
จะเป็นอย่างอื่นได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ นั่นล่ะสิ ต้องมาฟังคำตอบครับ
ค่ะ
คำตอบก็คือ บ่ ข้อยเป็นเจ้าของธนาคาร บ่ ข้อยเป็นเจ้าของธนาคาร ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยก็คือ
เปล่า ผมเป็นเจ้าของธนาคารครับ โอ
โอ้โห อ้ย่างรวยนะครับ
อย่างรวยค่ะ
คำว่ารวยในภาษาไทย ภาษาลาวก็คือ หั่งมี หั่งมี
หั่ง
มี
มี
ครับ หรือจะบอกว่า หั่งก็ได้
หั่ง
ฮอเฮือน ไม่กัน งองู ฮออังหัง ไม่เอก
หั่ง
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 ครับ
โอ้ย มักคำนี้
หั่งมีก็คือร่ำรวยนั่นเองนะครับ
หั่งมี ค่ะ
ท่านผู้ฟังอยากหั่งหรือเปล่า <laughs> นะครับ
<laughs>
ประโยคถัดไปนะครับ นี่แหละน้อเพิ่นว่า ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่บ่อนนั้น นี่แหละน้อเพิ่นว่า ความพยายามอยู่ไส ความสำเร็จอยู่บ่อนนั้น ประโยคนี้แปลเป็นภาษาไทยม่วนๆก็คือ
นี่แหละนะ ที่เขาว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
ครับ
แปลว่าบุคคลที่เขาสนทนาด้วยเนี่ย พยายามอะไรหลายๆอย่าง จนกระทั่งมีวันนี้
ครับ ใช่ เป็นเจ้าของธนาคาร
เป็นเจ้าของธนาคาร
ครับท่านผู้ฟังทั้งหมดนี้นะครับ ก็เป็นตัวอย่างบทสนทนา ตั้งแต่ตอนที่ 1 ตอนที่ 2 และตอนที่ 3 นะครับ สรุปความแล้ว ดูเหมือนเนื้อหาจะไม่ต่อเนื่องกัน แต่พอมาถึงตอนสุดท้ายเป็นเรื่องเดียวกัน ว่าคนอีกคนหนึ่งพยายามที่จะเรียนให้จบแล้วหางานทำหรือซอกเวียกเฮ็ดนะครับ จนได้ทำงานที่ชอบ แล้วมาถึงก็มาเจอกันอีกว่าอุ้ยได้งานอะไร มาถึงบทสนทนาตอนที่ 3 นะครับ ก็มาเจอกันอีกว่าเวียกงานเป็นไงบ้าง การงานเป็นไงบ้าง ถามไถ่กัน คนที่เคยสนทนาด้วยวันนี้เป็นเจ้าของธนาคารไปแล้วนะครับ
ค่ะ
อาจารย์มีตรงไหนที่จะเสริมไหมครับ
อยากจะฝากคุณผู้ฟังว่าประโยคที่ได้ไปวันนี้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะเพราะว่ามีทั้งประโยคที่ต้องตอบทั่วๆไป
ครับ ครับ
ประโยคที่เราจะใช้คารมในการหลีกเลี่ยง
ครับผม
หรือในการที่จะรักษาน้ำใจคู่สนทนา
ครับ
ฝากความหวัง แสดงความเป็นตัวตนเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
ก็นำไปใช้ในการสื่อสารจริงๆด้วยนะคะ
ครับ
สถานีวิทยุศึกษา
เอาละครับท่านผู้ฟัง ทีนี้ก็ถึงเวลาเรื่องของคำศัพท์นะครับ
ค่ะ
คือนอกจากตัวอย่างบทสนทนาแล้ว แต่ละครั้งแต่ละตอนผมก็จะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำศัพท์ เพื่อที่ท่านผู้ฟังจะได้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อกี้พูดไปแล้วจดไม่ทันมันคืออะไรนะครับ
ค่ะ เตรียมจดซ้ำได้เลยนะคะทบทวนเรื่องการออกเสียงตามอาจารย์ชลชาติอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ครับ ครับ คำแรกก็คือคำว่า ซกเฮียน ซกเฮียน
สกเฮียนนะคะ ภาษาลาวใช้สอเสือ สระโอลดรูปแล้วก็กอไก่
ครับ
ถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นสอสลา
ครับ
นะคะ สกเฮียนก็คือปีการศึกษา
ครับผม คำว่าศกภาษาลาวนั้นก็จะมีไม้กงด้วยนะครับ
ไม้กงด้วยค่ะ
ซอเสือ ไม่กง แล้วก็กอไก่นะครับ ก็อ่านว่าซกเฮียน
ค่ะ
ก็คือ
ปีการศึกษาค่ะ
ครับ ซอกเวียกเฮ็ด ซอกเวียกเฮ็ด
หางานทำ
สมัคร สมัคร
เสียงเพี้ยนกันนิดเดียวค่ะ คำว่าสมัครในภาษาไทยนั่นเอง
ครับ ใบประกาศ ใบประกาศ
ใบปริญญาบัตรค่ะ ซึ่งอาจารย์ชลชาติได้บอกไว้ว่า ใบประกาศของภาษาลาวนั้น
ครับ
เมื่อเทียบกับภาษาไทยแล้วใช้ได้ทุกระดับการศึกษาเลย
ครับผม
ค่ะ
บ่เลือกเวียก บ่เลือกเวียก
ไม่เลือกงาน
สุจริต สุจริต
สุจริตค่ะ
เวียกงาน เวียกงาน
ก็คืองานหรือการงานนั่นเอง
ครับ และคำสุดท้ายก็คือ เวียกที่มัก เวียกที่มัก
งานที่ชอบเหมือนที่เราสองคนกำลังทำอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ก็เป็นงานที่ชอบแล้วก็เป็นความสุขที่ได้ทำด้วย แล้วก็หวังใจว่างานของเราน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ฟังด้วย
ครับผม
ถ้ายังไงก็แนะนำติชมรายการมาได้นะคะ ที่ภาษาลาว สถานีวิทยุศึกษา ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 นะคะ อาจารย์ชลชาติภูวงศา และดิฉันพนอธรรมเนียมอินรออยู่นะคะ
ครับ ก่อนที่จะลาท่านผู้ฟังไปนะครับ ก็ขอฝากเพลงลาวม่วนๆสักเพลงหนึ่งนะครับ ไว้ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สบายดี
สบายดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ